สวัสดีค่ะพบกับปั้นตะวันวันนี้เราก็จะมารีวิวขนมแปลกๆที่ทีมงานซื้อมาจาก Tops Market ที่เซ็นทรัลพระรามเก้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเยลลี่อุนจิไส้สตรอเบอรี่นะคะ เปรี้ยวๆค่ะ ขนมอันเนี้ยก็หอมมากค่ะ แล้วก็มันอะเป็นรูปอุนจิอย่างที่เห็นซองนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกอมเคี้ยวหนึบรสค็อกเทลนะคะ ค็อกเทลจะมีเหล้าแต่อันนี้ไม่มีเหล้าค่ะ อันนี้ก็รสมะนาวนะคะ สีเขียว อืม เปรี้ยวใช้ได้ ส่วนอันนี้สับปะรดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ทับทิมค่ะ หวานหวานเปรี้ยวๆนะคะ ยิ่งรสมะนาวนี่คือเปรี้ยวแล้วเคี้ยวติดฟันค่ะ เยลลี่ชานมไข่มุกค่ะ มีรสพีช brown sugar แล้วก็ส้มค่ะ อืม หอมค่ะ เริ่มที่อันแรกก็จะเป็นส้มเปรี้ยว brown sugar อันนี้มันเหนียวเหนียวจืดจืด อันนี้ก็พีชนะคะ พีชอันนี้หวาน เขาว่าขนมญี่ปุ่นมีขนาดเท่ากันทั้งหน้าซองแล้วก็ของจริงค่ะ เราจะมาเทียบกันนะคะ จริงด้วย ฮาริโบเบอร์รี่ ปกติก็จะเห็นเป็นรูปหมีใช่ไหมคะ แต่อันนี้เป็นรูปเบอร์รี่เลยค่ะ รูปเบอร์รี่ สองสีแบบนี้ สีชมพูกับสีดำ รสชาติก็จะหวานแล้วก็เปรี้ยว ตรงเม็ดที่มันเป็นตะปุ่มตะป่ำอะทุกคนมันแบบกรุบกรอบมาก คุกกี้ที่มีรูปหน้าทันจิโร่อยู่ตรงนี้ฮันน่าทุกคนเท่ากันนะจ๊ะ ค่อนข้างที่จะขมนิดนึงสำหรับเราอ่ะ มันเป็นคุกกี้กรอบๆที่มี ที่มีช็อกโกแลตแซมๆอยู่นะคะ เยลลี่ลูกตา อ่า มันก็จะดึงๆอย่างนี้นะคะ กลิ่นคล้ายๆมะนาว อืม ไส้เปรี้ยวมาก เปรี้ยวเหมือนใส่มะนาวอะทุกคน นี่นะคะไส้มันก็จะเป็นอย่างนี้ ปกติจะเห็นแบบขวดกันใช่ไหมคะ แต่นี่แบบวุ้นนะทุกคน อืม มันก็ไม่ได้เปรี้ยว เลยนะ มันแบบหวานอะ มันต้องเป็นไอ้พวกนี้แน่ๆเลย เพราะว่า เริ่มเปรี้ยวขึ้นแล้วค่ะ เยลลี่ลูกตาลก็จะเป็นอันดับหนึ่งของเรานะคะ เพราะว่าเราชอบเปรี้ยว ขนมที่เราชอบอันดับที่สอง อันดับที่สามก็อันนี้นะคะ ถึงมันจะ ไม่เปรี้ยวก็เถอะ เราไม่รู้นะว่าไออันสุดท้ายอะทุกคนจะ เปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยว เพราะว่าพี่เราบอกว่าเปรี้ยว จบไปแล้วนะคะสำหรับขนมที่เรารีวิวกันไปนะคะ ก็ซื้อกันได้ที่ Tops Market บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน